สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ข้อต่อไม่ใช่ท่อ PVC 6 หุน กับ 4 หุนนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการต่อโดยไม่ต้องใช้ ข้อลดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทำอย่างไร อุปกรณ์ของเราก็มีเทียนกับไฟแช็กนะครับแล้วก็ ไขควงไขควงไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามางัดกระป๋องนะครับแล้วก็เป็นกาวนะครับกาวเนี่ย คือเป็นกาวผมทำเองนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมอยากจะชมคลิปทำกาวเองก็ผมจะวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวกดเข้าไปดูกัน กาววันนี้นะครับผมทำเอง แต่ว่าผมเอากระป๋องกาวเก่ามาใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องจุดเทียนก่อนโอ้ลมแรงจะ ติดไหมเนี่ย นี่ครับขออภัยนะครับลมมันแรงหน่อย นี้นะครับเราต้องลนท่อก่อน ลนท่อนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับมัน ถ้าไม่บังมันก็จะ อันนี้ถ้าเราไปลนกับอะไรก็ได้นะครับเตาแก๊สหรือว่า เตาถ่านอะไรก็ได้ แต่ผมสาธิตให้ดูผมก็เลยต้องมาทำตรงนี้นะครับเพราะว่าไปลนกับเตาแก๊สมันก็จะถ่ายไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าลนเตาแก๊สมันจะไม่ค่อยดำด้วยนะครับอันนี้เทียนมัน พอลนแล้วจะดำนะครับ อ่อนตัวแล้วนะครับนี่เราก็เอามาสวมนะครับ สวม อันนี้ครับสวมเข้าไป โอ้ยลึกไปพอประมาณนะครับแล้วเราก็เอายางในรัด นะครับ รัดเพื่อว่าให้ท่อมัน เล็กลงนะครับ รัดไว้จับไว้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพอท่อเย็นเราก็เอาออกนะครับ ท่อรู้สึกเย็นแล้วนะครับเราก็เอา อย่างในออกได้ อันนี้นะครับเนี่ย ฟิตเลยนะครับเนี่ย เหมือนข้อต่อแล้วนะครับ เราก็ถอดโอ้ยถอดก็ไม่ออกนะครับ โอ้ย แล้วเราก็ทากาว นะครับ นะครับทากาว นะครับเราก็มาสวมอันนี้ครับดูด้านนี้นะครับเนี่ย มันจะพอรัดลงมาเล็กแล้วมันจะกำลังดีเลยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ